อำเภอหล่มสักและอำเภอหล่มเก่าเปรียบเสมือนบ้านพี่เมืองน้องเพราะมีอาณาเขตใกล้ชิดติดกัน มีระยะห่างระหว่างตัวอำเภอด้วยกันเพียงแค่ 13 กิโลเมตร อำเภอหล่มเก่ามีโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมเป็นโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งอำเภอหล่มสักมีโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมเป็นโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งซึ่งมีความเป็นเลิศทั้งทางด้านวิชาการและการกีฬา และเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ทั้งสองโรงเรียน จึงได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาสองหล่ม โครงการกีฬาสัมพันธ์ ซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่ 5 โดยที่โรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนำโดยผู้อำนวยการวิเศษปิ่นพิทักษ์และผู้มาเยือนโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนำโดยผู้อำนวยการสงกรานต์มาศรีจันทร์เป็นการแข่งขันกีฬาของคณะครูอาจารย์ เป็นกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ ความสามัคคีของโรงเรียนที่อยู่ใกล้ชิดติดกัน กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันได้แก่ฟุตบอล เซปักตะกร้อ วอลเลย์บอล เปตอง เป็นต้น ก่อนการแข่งขันมีการเดินขบวนพาเหรดคณะครู พร้อมด้วยวงดุริยางค์ของทั้งสองโรงเรียน มีนักเรียนทั้งสองสถานศึกษาเข้าร่วมชมและเชียร์การแข่งขันกีฬา บรรยากาศของการแข่งขันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนานมากกว่าผลการแข่งขัน